Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario? Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario?
Save One Market Hiphop Save the Kid AKA Rapper AKA Rapper Motherfucker เป็นปรากฏการณ์ที่กูต้องออกมานำทัพให้มึงไปด้วยระเบิดผู้คนเตลิดแล้วออกมาคำนับจำครับลำกูยังคงจะกำชับมันแฝงไปด้วยในเคลียร์ที่กูจะเขี่ยพวกมึงให้พังยับนำทัพเหมือนกับกองพลที่จะเข้าไประเบิดหัวมึงให้ขาดดูหน้าอนาถเพราะศพมึงเน่าในเศร้าใจความโง่ที่มึงต้องเข้าใจว่านี่สนามรบและกูจะยิงมึงให้เข้าเป้าไปสะบัดดินสอระบายลำด้วยปากกาไม่สบอารมณ์กับมึงเท่าไหร่กูให้มึงคัดกันมามากับไมคิวจะได้ทั่วพัทยาเจอกูมึงได้หมดแม้ผู้บังคับบัญชาไม่ต้องยืนแอคมันดูไม่เข้าท่าระวังตัวมึงเอาไว้ดิกูจะสอยเข้าที่เบ้าหน้าเจอกับปอไปกูเล่นดีดเหมือนกับยาบ้าระลึกในหัวเอาไว้กูเนี่ยแม่งที่จะมาหลอกค่ะ
Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario? Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario?